โอ้เขียวดีแท้ อืม โอ้
โอ้ หนัง
<laughs> หนังจุกจุกตักอยู่ใส่กับถึงหนังพ่อหนัง
แม่นนี่ พ้อแต่หนังพี่น้องเอ้ย
หั่นตะไคร้ทำอะไรกินแลงจ๊ะ
สวัสดีค่ะ มาพี่น้องมา <laughs> จะพาพี่น้องมาเฮ็ดแกงขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์โคค่ะพี่น้องนี่ภาพยนตร์โค
อื ม
แกงขี้เหล็กใส่หนังงัวโต้ลมหนาวเด้อค่ะมื้อนี้
อือหือ
อากาศแบบเหมือน ก็เย็นๆเนาะ
จ้ะเหมือนลมหนาวจะมาอีกแล้วเนาะ
ลมพัด แม่นนะ โอเค ตำเครื่องเลยพี่น้อง
จ้ะ
เครื่องของเรา
มีอะไรบ้าง
พริกหอมแดงตะไคร้ ใส่ลงไปตำเลยพี่น้องในครก
อืมลม
แม่น คิดอยากโดนโดนคุณดาเมนูนี้
อือหือ
ที่เด็ด
อืมอันนี้อะไรจ๊ะ
ข้าวเบื่อ
ข้าวเบื่ออีกแล้ว
ข้าวเบื่ออีกแล้ว ลงไป
<laughs>
อันนี้ไผสิใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้เด้อพี่น้องแต่ว่าสูตรหมวยใส่เนาะจ้ะ
อือหือ ต้องการให้มันเหนียวตุ๋ย
แม่นใส่ ตำใส่กันไปเลย ประมาณนี้เด้อค่ะคุณดา
จ้ะ
ประมาณนี้นะ หั่นภาพยนตร์ก่อนคุณดา
จ้ะ
เป็นตอนใหญ่อะนะ
อือหือ
เอาตอนแบบว่าตามต้องการเลยเด้อค่ะพี่น้อง เป็นแต่แบบว่าหนุบหนับสู้ฟันดีเนาะ
อือหือ
ซื้อแบบว่าเพิ่นต้มมาแล้ว
แบบเป็นแพ็คเนาะ
แม่น จากนั้นหั่นผักจ้า นี
อะไรบ้างอุ๊ยอัน่นี้คือดอกหอม
ดอกหอม เพิ่นจะหวานๆนะคุณดา
อือหือ
ดอกหอม
แล้วหอมหอมเป็นหวานหวานกรุบกรุบเนาะ
แม่นหวานๆ นะประมาณนี้
อืม ผักชีลาวก็ใส่เยอะๆบอก
แม่น แกงขี้เหล็กโต้ลมหนาวได้มื้อนี้ โอเค ไว้นี้นำกันนี่จักหน่อยก็สิใส่เทื่อเดียวเลยนะ
อืม จ้ะ
ลงไปเลย ต้นหอมบัดนี้ ผักหลายๆก็แซ่บเด้อคุณดา
อือหือ
ไว้นี่เลย เด็ดผักอีตู่บัดนี้อุ๊ยผักคุณตู่พูดผิด
จ้ะ ผักคุณตู่พูดไม่พอเลย
คุณตู่คุณใจ ขอโทษค่ะ
อืม
ปึ๊บ คุณดาวว่าจะแบบหม้อใหญ่ไหม
เรียบร้อย โอ้ เดาเบิ่งค่ะพี่น้อง
เดาเบิ่งเนาะ
ใหญ่บ่เทิงผักเทิงหยัง <chuckles>
ทั้งผักทั้งหญ้าบ่
อืม
โอเค มาแกงกันเลยค่ะพี่น้อง นี่ น้ำใบยะนาง เอาใส่ในนี่เลยคุณค่ะ
จ้ะ ใส่ในครกเลย โอ้ เขียวดีแท้
น้ำเขียว
คลอโรฟิลล์อย่างดี
แม่น คนจักหน่อยหนึ่ง เพื่อเพิ่นติดก้นครก
อืม
โอเค ใส่นี่ลงไปเลยค่ะพี่น้อง
อืม
ยอดผักขี้เหล็ก อันนี้ก็ต้มมาแล้วด้วยค่ะ
จ้ะ
ต้มมาแล้ว ภาพยนตร์หรือว่าหนัง
อืม
<laughs> จุกเลย
อื้อฮือ ตามด้วย
ปึ๊บ
โอ้
น้ำเปล่าจ้า ปึ๊บลงไป
อืม
จากนั้นเกลือ
อะไรเนี่ย เกลือ
เกลือลงไปจักหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้อง ปรุงไปเลย ใส่เกลือลงไป น้ำปลาร้าจ้า ยี่ห้อใดก็ได้ค่ะพี่น้อง
อือฮึ
ซุปก้อน ใส่ลงไปเลย
อ๋อ
ใครมีแบบผงปรุงรสก็ใส่ผงปรุงรส
เพื่อความนัวเนาะ
แม่น ใส่ลงไปเลย ผงนัวเพิ่มไปอีกหน่อยหนึ่ง นิดเดียว ไม่เยอะ น้ำปลา โอเค โอ้ เดี๋ยวสิใส่น้ำอีกจักนิดนึงเด้อคุณดาเพราะว่ามันจะข้นโพดนะ
อือฮึ ค่ะ
เดี๋ยวเอาน้ำมาใส่ก่อน ประมาณนี้
อืม
ประมาณนี้นะ ปิดฝาค่ะพี่น้อง ถ้าให้เพิ่นเดือดเนาะค่ะ รอเดือดแล้วก็เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันค่ะ โอ
อืม
้
ทำไมมันเหนียวตุ้ยๆอย่างนั้นน่ะ
ใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวคนมันกันเด้อ
อื
โอ
ม้ ฮะ
โห
เหนียวตุ้ยเลยอะ
โอ้โห
หนังแบบ
จุกอยู่ เดี๋ยวชิมรสชาติก่อนแบบนี้
อืม จ้ะ
เราชิมรสชาติก่อนนะ โอ้โห คุณนะ เหนียวตุ๋ยเลยพี่น้อง
อืม
พอดีเลยคุณดา
อือฮึ
จากนั้นใส่ผักลงไปจ้า ผักที่เราเตรียมไว้
จ้ะ
ผักคุณตู่ ผักชีลาว ต้นหอม แล้วก็ลูกโดด โอ้ เต็มหม้อเลย
อือฮึ โอ้ ใส่ผักพวกนี้เข้าไปก็หอมแล้วทีเนี้ย
นะ สดร้อนๆ โต้ลมหนาวเนาะ
แล้วต้มจนแบบว่าหนังมันแบบน่าจะเปื่อยดีแล้วนะตอนนี้
แม่น เป็นตะกรุบกรุบ
อืม
เคี้ยวกรุบกรุบ
อื
อู้
ม <chuckles> หนังจุกๆอืม
หนัง ตักไปกะพ้อแต่หนังเนาะพี่น้อง เดี๋ยวให้ผักเพิ่นแบบสลดก่อนเนาะ
อือฮึ
คนให้ผักสลด แต่ว่ามื้อนี้แบบปรุงเทื่อเดียวเลยเด้
อืม
บ่ได้ไปใส่หลังไมค์เด้พี่น้อง
อือฮึ
ปกติแอบใส่บ่คุณดา
ปกติก็มีนิดหน่อย <giggles> หนังจุกๆตักแบบหนังเน้นๆ เน้นหนังบ่
เน้นจักหน้อยหนึ่งแล้วมากเนาะ
ตักอยู่ใส่กับถึงหนังพอหนัง
นี่ พอแต่หนังพี่น้องเอ้ย อ่ะซิมได้บัดนี้
กินกับข้าวเหนียวจ้า
จักหน้อยหนึ่งเนาะ
จ้ะ ชิมให้พี่น้องเบิ่ง
แม่นลมหนาวพัดดีดี อู้น้ำมันข้นอีหลีเด้
อืม
เนี่ยน้ำแบบข้นๆเลยอะดู
คนจะเข้าเบื่อเนาะ
แม่นพุ่นนะข้นพอดีพร้อมได้บ่ได้ข้นแห้งนะ
แม่น
กินหนังเลยก่อน
ระวังลวกปากนะจ๊ะ เป็นไงบ้าง
แซ่บ ยำถึงหนังแล้วมันกรุบๆนะคุณดาเคี้ยวหนุบหนับ
ข้าวแลงเพิ่นได้นี่ค่ะ
สดหอนๆนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง อร่อยอ่ะคุณน่ะ
ดอกหอม
หวานหวาน ยำถึงดอกหอมหวาน
กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะจ๊ะ
อร่อย จ้ะ
กินใบมันพร้อม
แม่น
ฟินบ่
บ่ได้กินดนนะคุณดา
อือหือ
เฮ็ดกินเองแบบ จะใส่หนังจุกส่ำใดก็ได้ แล้วสิเอาไปนั่งกิน จ้ะอีกสักคำหนึ่ง
จ้ะ
หยำก่อน <laughs> เอาละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะเมนูแกงขี้เหล็กโคตรหนังเนาะพี่น้องแซ่บค่ะบ่ได้กินดน
อือหือ
สดร้อนๆโตลมหนาวอีกละช่วงนี้ลมหนาวกำลังมาอีกรอบนึงเนาะค่ะกะฝากพี่น้องดูแลสุขภาพนำแน่เด้อจ้าเนาะยังเทื่อแบบอากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยไงคนเราก็ป่วยง่ายเนาะอ่ะ คือเก่าเนาะค่ะถ้าไผมักคลิปนี้มักเมนูบ้านๆแบบนี้กะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแน่เด้อจ้าสำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
ไปค่ะ ถือไปกินต่อในบ้าน
กินต่อ หลายแฮงได้มื้อนี้
เออ พายติบข้าวไป <laughs> ไป